วันนี้มารีวิวกัน รับงานโลตัสนะครับว่ากูจะสวยไหม หาของเองหมดไอ้เหี้ยไม่หรอกว้าว อันนี้ ไลน์แมนต้องหยิบของเองไหม ไลน์แมนนี่ต้องหยิบของเองไหมเนี่ยหรือเตรียมไหมเหรอ ลุงนี้ไม่รับอยู่เฮีย มาเฮียรีวิวเดินหาของไอ้สัตว์ เออลุงนี้ไม่รับอยู่ ไม่น่าหลงกลแม่งไง <laughs> ซี พี เต้าหู้ชีส เดี๋ยวผมต้องเอาตะกร้าเฮียเป็นคนดีสัตว์ ถ้าไม่ติดว่ามันเป็นงานใกล้บ้านผมไม่รับจริงๆเนี่ยตัวนี้ ซี พี เอฟ เต้าหู้ชีสอะ แล้วถ้าไม่มีของมันจะวุ่นวายป่ะวะเนี่ย ซี พี เอฟ เต้าหู้ชีส ใช่ป่ะ แปดสิบสี่แปดร้อยร้อยยี่สิบกรัมใช่ไหมโอเค ที่พัดชาอูหลงไม่มีน้ำตาล อืม ไม่ใช่แบบสายเดินห้างช้อปปิ้งได้เหี้ย เอส ที พัดชาอูหลงไม่มีน้ำตาล นี่ใช่ไหม หนึ่งชิ้นใช่ไหม ใช่วะ แพ็กเกจไม่เหมือนแต่ว่ามันมันใช่ใช่ไหม มันเป็นสูตรใหม่ชาหอม คงเป็นสูตรใหม่ละช่างมันเถอะ แล้วก็อะไรวะ อ่ะสี่เต้าหู้สองใช่ไหมเดี๋ยวค่อยเดินไป อะไรเนี่ยที่เขียวชากลิ่นมะลิ เชี่ยลำบากชีวิตผมสัส อืม เชี่ยอยู่ไหนวะ ตัวนี้ผมไปได้ ไอสัตว์นี่มันอยู่ไหนวะเนี่ย อืม เชี่ยอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว เนี่ยมันนี่อืมใช่ไหมเนี่ย อืม ชากินมะลิ คูณสอง โอเคแล้วมีอะไรอ่ะ แล้วก็ โค้กหนึ่งจุดห้า โค้กธรรมดาหนึ่งจุดห้าลิตร ใส่โค้ดลดสูงสุดหนึ่งร้อยบาทโอเค อืมชีวิตดีๆแค่นี้มั้งมีสองชิ้นป่ะ ชีวิตแม่งว้าวุ่นดีว่ะ
เอามาหกสิบ
ครบป่ะ
หนู กดยังไง
จะเกณฑ์ของ
แกนของใช่ไหมก่อนใช่ไหม อุ้ย
ดูด้วยถูกหรือเปล่ายาย
สแกนอย่างเดียวเหรอ พี่เขามีลูกเขาก็จะหาเจอกับ เขาไม่ตรวจเนาะ แกบอก โมเมน เป็นเด็กสี่ปีก็รู้อีหลีเลย ร้อยเก้าสิบเอ็ด
กดเลขของอ่ะ
ขนมหนึ่งแถมหนึ่งให้ผมกินพอ ไม่มีอะไรที่แบบ โดนใจผมไหม
เราเอาไปเก็บ วิ่งไหมล่ะ เขาเลย ของเรา
เดี๋ยวเราบอกมาได้
ขอบคุณค่ะ
มีมีถุงไหมมีถุงให้ใส่ไหมเนี่ย
เอาถุงพี่ก็ฟรีเหรอ
ที่ถ้าผมต้องเตรียมถุงเองนี่ก็เกินไปนะไอสัตว์เดินหาเองนะ หาเองหาถุงเองเหี้ยขาดทุนอีก
ถุงกระตียากยาก
โอเค
ผมเทแล้วก็ได้มาอะไรนะ มันเหมือนของที่เราหาแล้วอ่ะ
อันนี้อันนี้เราเอาเอาไปผมเอาไปเถอะ
เอาไปเลยค่ะพี่เดี๋ยวพวก โอ้ใช่หรอก เออ
เรียบร้อยนะครับผมก็วุ่นวายพอสมควรนะ แต่ว่ามันจะไม่ได้แดกผมอีก <laughs> อันนี้คือผิดพลาดทางเทคนิค